คนไทยใจดียิ้มเก่ง ถือเป็นทุนทางวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของเราเลยนะคะ เรื่องดีๆแบบนี้หลายองค์กรจึงนำมาปรับปรุงการทำงานของเจ้าหน้าที่ในหน่วยงาน ให้ใกล้ชิดและเป็นมิตรกับพวกเรามากยิ่งขึ้นค่ะ วันนี้มีพี่ๆกลุ่มหนึ่งที่โลตัสอยากพาเพื่อนๆไปรู้จัก คือพวกเขาใช้ยิ้มในการทำงานค่ะ ไปดูกันไหมคะว่าเป็นยังไง
เพื่อนๆ อยากรู้ไหมคะว่าวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยพี่ๆเทศกิจเขาทำอะไรกันบ้าง เบลก็อยากรู้เหมือนกันค่ะงั้นเราก็ไปดูกันเลยค่ะ
เริ่มตั้งแต่ แปดโมงเช้าพี่ๆเทศกิจทุกนายจะพร้อมปฏิบัติงานตามที่ผู้บังคับบัญชามอบหมาย หลักๆ จะเป็นเรื่องของการออกตรวจความสะอาด หาบเร่แผงลอย ความเป็นระเบียบเรียบร้อยบนทางเท้า ให้สัญจรอย่างสะดวกและปลอดภัย เป็นไปตามนโยบายผู้บริหารกทม เหมือนจะง่ายแต่ไม่ง่ายเลยละครับ เพราะเจ้าหน้าที่ต้องสร้างความเข้าใจไปพร้อมๆกับการบังคับใช้ข้อบัญญัติกรุงเทพมหานคร และกฎหมายด้านความสะอาดของบ้านเมือง เพื่อจัดระเบียบเมืองให้น่าอยู่ อ่อนไปแข็งไปก็เกิดปัญหา เจ้าหน้าที่ทุกนายจึงได้รับการติวเข้มด้านบุคลิกภาพ ความรอบรู้ ทักษะทุกๆด้าน รวมถึงการบริการนักท่องเที่ยวด้วยรอยยิ้ม เพื่อนๆจะเห็นว่าเราสามารถเดินเข้าไปขอความช่วยเหลือจากพี่ๆเทศกิจ แล้วจะได้รับคำแนะนำอย่างเป็นมิตรจริงใจกลับมาด้วยละครับ
พี่ๆน้องๆคนไหนที่ทิ้งขยะไม่เป็นที่ระวังจะถูกปรับนะคะ
เพื่อนๆครับเลิกขี่มอเตอร์ไซค์บนทางเท้าได้แล้วนะครับ
ถึงแม้ว่าด้านหนึ่งพี่ๆเขาจะได้ชื่อว่าเป็นผู้บังคับใช้กฎหมาย แต่อีกด้านหนึ่งที่เรามองเห็น เราได้พบกับความอ่อนโยน เราเชื่อนะครับ หากทุกคนช่วยกันรักษาความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง สังคมเราจะน่าอยู่อย่างแน่นอนครับ ท้ายนี้มีกิจกรรมให้น้องๆร่วมสนุก เพียงส่งคลิปทำดีหัวข้อเยาวชนกทมขอทำดี เข้ามาที่อยู่ด้านล่างนี้ ตั้งแต่วันที่ สี่ มีนาคมถึง ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ คลิปใครน่าสนใจเตรียมรอรับของรางวัลได้เลยครับ สวัสดีครับ